จังหวัดอุตรดิตถ์มีปัญหาขยะที่สะสมมาเป็นเวลานานเนื่องจากมีการขยายตัวของชุมชน และการเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่ทำให้ปริมาณขยะมูลฝอยมากกว่า 300 ตันต่อวัน และส่วนใหญ่เป็นการกำจัดขยะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ในฐานะหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการขยะมูลฝอย จึงได้มีโครงการบริหารจัดการขยะโดยการนำเตาเผาขยะลดมลพิษ ซึ่งเป็นเตาเผาขยะเคลื่อนที่ และประหยัดพลังงานมาช่วยกำจัดขยะให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยราชการต่างๆในจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ถูกต้อง ตามหลักวิชาการ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์มีเตาเผาขยะ แบบไร้มลพิษ หรือที่เรียกว่า Mobile Burn จำนวนอยู่ 4 เตานะครับ ลักษณะของการทำงานก็คือจะ จุด เตาเผาขยะในลักษณะของ เป็นการสันดาปให้ขยะ ดำเนินการเผาไหม้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะปล่อย ควันออกสู่อากาศก็จะมีการ กรองด้วยระบบไอน้ำนะครับ แล้วก็เถ้าถ่านที่ปล่อยออกมาก็ปราศจากมลพิษ ดังนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่มีปัญหา เกี่ยวกับขยะล้น ที่จะต้องการการกำจัดนะครับ ก็ ขอความอนุเคราะห์มาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นะครับ โดยจะมีขั้นตอนในการที่จะทำข้อตกลงร่วมกัน โดยติดต่อประสานงานที่กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์จะนำเตาเผาขยะไปให้บริการในพื้นที่ที่มีการจัดทำ MOU โดยจุดที่ให้บริการต้องใกล้ไฟฟ้า แหล่งน้ำ และต้องเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชน หน่วยงานที่ขอรับบริการจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย ได้แก่ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง และต้องมีการคัดแยกขยะอันตราย ก่อนนำเข้าเตาเผาขยะ พร้อมกำกับดูแลความเรียบร้อยในระหว่างการปฏิบัติงาน
ในพื้นที่ตำบลผาเลือด ไม่มีการเก็บขยะ และก็ไม่มีเตาเผาขยะจึงต้องบริหารจัดการเองในครัวเรือน
บ่อทิ้งขยะจะไม่มีนะครับ เพราะได้ทำประชาคมแล้ว แต่ละหมู่บ้านประชาชนไม่ยอมรับ
ชาวบ้านตำบลคอลุมนะครับร้องเรียน นะครับว่าขยะนั้นนะครับเรา ไม่มีที่ไปนะครับก็ทางอบต.ก็มีเตาเผาขยะหนึ่งเตานี้เตาได้เกิดชำรุด
ตลาดสดองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมนที่เรารับผิดชอบอยู่ครับมีขยะ ที่จะต้องกำจัดทุกวัน แต่ปรากฏว่าไม่มีสถานที่กำจัดขยะนะครับ
หมู่บ้านของเราตำบลของเราเนี่ยมันไม่มีที่กำจัดขยะ
ขอบคุณ ท่านนายกชัยสิริสุภลักษณ์จินดา นายกอบจ.อุตรดิตถ์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้บริการเตาเผาขยะแบบเคลื่อนที่มาณที่นี้ พื้นที่ตำบลผาเลือดตอนนี้ก็มีปริมาณขยะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ ทางอบจนะครับที่อนุเคราะห์ ให้ความอนุเคราะห์ รถโมบายนะครับเตาเผาขยะ มาให้ กับชุมชนของตำบลผาเลือดนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ที่ได้ กรุณานำรถโมบาย เคลื่อนที่นะครับสำหรับ เผาขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน
มองดูในภาพรวมแล้วเนี่ย ก็คือถูกสุขลักษณะ ผมได้มาเห็นอบตเขาก็จัดมุมจัดอะไร ไว้กำจัดขยะก็เป็นสัดเป็นส่วนดีครับไม่มีมลพิษเดือดร้อนชาวบ้านครับ
ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลคอลุม แล้วก็ชาวบ้านตำบลคอลุม นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านชัยสิริสุวรักษ์จินดานะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารนะครับ พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่านนะครับ ที่ได้นำรถขยะนะครับ มาช่วยทางอบตคอลุมได้เผาขยะเป็นอย่างดีครับ